สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับจับอีกครั้งแล้วนะคะทาง STL TV แห่งนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ เอาใจวัยรุ่นกันสักนิดหนึ่งค่ะ กับบรรยากาศสุด Exclusive นะคะ ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสัน101ได้จัดขึ้นค่ะ นั่นก็คือนะคะวันนี้มีการรวบรวมเอาเหล่าดารานักแสดงนำนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นสี่หนุ่มด้วยกันนะคะ มาให้ชาวร้อยเอ็ดได้สัมผัสกัน ซึ่งบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ และจะ exclusive กันยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไปกับเจ้าเลยค่ะ
ทำเอาห้างโรบินสันสาขา101แทบแตกกันเลยทีเดียวนะคะ จากเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับของ4นักแสดงหนุ่ม จากภาพยนตร์ที่กำลังเข้าฉายที่บ้านเราค่ะ นั่นก็คือเรื่องไหวเป้งนักเลงขาสั้น ภาพยนตร์คุณภาพจากค่ายพระนครฟิล์ม ฝีมือการกำกับของผู้กำกับมากฝีมือ อย่างพจน์พระเศษหรือที่รู้จักกันในนามพจน์อานนท์นั่นเองค่ะนำทีมนักแสดงโดยหนุ่มนิกคุณาทิพย์ปิ่นประดับ บิวกิติพัฒน์สมานตระกูลชัย เจมส์ภูวดลเวรงศาและหนุ่มโต๊ดอริสมันจิตตสิริค่ะ ในวันนี้นะคะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสัน101เอาใจแฟนคลับด้วยการจัดทัพนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องไหวเป้งนักเลงขาสั้น ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอยู่มากในขณะนี้ กับการจัดกิจกรรมดีๆเมเจอร์สตาร์โรดโชว์ที่101ขึ้น เพื่อให้แฟนๆ ได้มีโอกาส meet and greet กันอย่างเต็มที่กับเหล่าซุปตาจากภาพยนตร์ไหวเป้งนักเลงขาสั้น ซึ่งต้องบอกว่าได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
ใจเย็นนะคะใจเย็นใจเย็นนะคะ นะคะด้านขวามือเลยนะคะ30 คนต่อแถวด้านขวามือเลยนะคะ ที่มีบัตร MJ นะคะ MCash นะคะ หรือตั๋วหนังนะคะเชิญต่อแถวด้านขวามือเลยนะคะ 30 คน จะได้ meet and greet กับสี่หนุ่มนะคะ
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ทั้งสี่หนุ่มนะคะถ่ายรูปกับแฟนคลับแล้วก็รวมไปถึงน้องๆผู้โชคดีที่ได้ meet and greet ในตอนนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ
ค่ะคุณผู้ชมคะและที่นั่งอยู่ข้างๆจามีนะคะ คุณอภิชาติคงชัยค่ะ Chief Cinema Officer นะคะ Major Cineplex Group ค่ะ ผู้ซึ่งจัดกิจกรรมดีๆนะคะ ให้ชาวร้อยเอ็ดได้ร่วมสนุกกันในวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณพี่อภิชาตินะคะ วันนี้ค่ะรบกวนสอบถามสักนิดหนึ่งการจัดกิจกรรมที่ Major Cineplex สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดในวันนี้ค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างและจัดขึ้นเพื่ออะไรบ้าง
จริงๆแล้วเป็นการเปิดสาขาใหม่
ค่ะ
เป็นสาขาที่เราเปิดล่าสุดของเรานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการเปิดสาขาใหม่ทุกครั้งของเราเนี่ยเราจะต้องจัดกิจกรรมที่เป็นที่เรียกว่าต้องให้เป็นที่ประทับใจของ ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมที่เรา ให้มันเหมาะกับการเป็นโรงภาพยนตร์ก็คือว่าต้องมีนักแสดงดาราที่เป็นขวัญใจ
ค่ะ
ของประชาชนแล้วก็ขวัญใจของกลุ่มวัยรุ่นถ้าเกิดว่า หนังในช่วงนั้นเป็นหนังของกระแสวัยรุ่นนะฮะ
ค่ะ
เราเลยใช้เป็นโมเดลเนี้ย เวลาเปิดสาขาใหม่เราก็จะมีนักแสดงดาราที่เป็นที่ขวัญใจ
ค่ะ
ชื่นชอบของคนในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ย มาร่วมในด้านการ ร่วมเปิด ของโรงภาพยนตร์ของเราด้วยนะฮะก็เป็นมาตรฐานนะฮะหรือว่าเราไปเปิดที่นครพนมเราก็มีดาราไป
ค่ะ
เปิดที่ อะไรฮะเปิดที่ปราจีนบุรีเราก็มีดาราไปนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานครับ
ค่ะ อย่างเช่นกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นการรวบรวมเอานักแสดงนำจากภาพยนตร์ ซึ่งเรียกได้ว่าได้รับความสนอกสนใจจากวัยรุ่นชาวร้อยเอ็ดเป็นอย่างมาก
ท่านได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลาก็เป็น
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง วัยเป้ง
วัยเป้งนักเลงครับท่าน
วัยเป้งนักเลงขาซานาสี่หนุ่มด้วยกันเรียกได้ว่า exclusive มากเห็นบอกว่าวันนี้กิจกรรมมีทั้งที่ในส่วนของเล่นเกมกับแฟนๆด้วย แล้วก็มีการแจกลายเซ็นด้วยเหรอคะ
ครับ ครับ ครับจริงๆเราเรียกว่าบรรยากาศ Meet and Greet ก็ได้ยินเสียงตามนี้ก็คือเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า
ค่ะ
Meet and Greet เพราะว่า
ค่ะ
แฟนคลับได้มาพบปะอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีเสียงกรี๊ดอย่างใกล้ชิดได้สัมผัสตัวเป็นๆขอถ่ายรูปคู่ด้วยเซลฟี่ยินดีเลยฮะเพราะนักแสดงน้องๆพวกนี้เขาเป็นน้องๆที่นิสัยดีแล้วก็เป็นกันเองกับแฟนคลับ
ค่ะ
นะทำให้บรรยากาศของการที่ ลูกค้าได้สัมผัสกับนักแสดงได้ใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า อยากมาโรงภาพยนตร์บ่อยๆ
ค่ะ
หนึ่งในการทำกิจกรรมก็คือว่าเรามีนักแสดงมาแล้วทำให้เกิด เรียกว่ามี movie experience ขึ้นมานะฮะเวลาดูโรงภาพยนตร์แตกต่างกับดูที่บ้าน
ค่ะ
ดูโรงภาพยนตร์เนี่ยจะสัมผัสกับดารานักแสดงได้สัมผัสกับ สิ่งที่เขาไม่เคยเจอ
ค่ะ
นะครับถ้าดูที่บ้านไม่ได้
<laughs> ใช่แล้ว ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ดูที่โรงภาพยนตร์แน่นอนว่าต้องแตกต่างจากที่บ้าน เพราะฉะนั้นอยากจะให้ฝากถึงชาวร้อยเอ็ดสักนิดนึงกับสาขาใหม่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดสักนิดนึง
จริงๆร้อยเอ็ดเนี่ยเรามีสาขามาแล้วหนึ่งสาขาที่บิ๊กซีนะครับ
ค่ะ
ก็ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันจากของ ชาวร้อยเอ็ดทุกท่านนะฮะขอฝากเมเจอร์สาขาที่2นะฮะไว้ในอ้อมอกของ ชาวร้อยเอ็ดทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า สาขาที่เปิดครั้งสาขาแรกเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีสาขานี้ก็หวังเช่นกันฮะว่าอยากจะให้ ประชาชนชาวร้อยเอ็ดช่วยกันสนับสนุนเมเจอร์แล้วก็เมเจอร์จะจัดกิจกรรมดีๆมาตลอดเวลาครับอันนี้ยืนยันครับ
เรียกได้ว่าได้รับการการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Chief Cinema Officer นะคะ โดย Major Cineplex Group เอง ช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมห้ามลุกไปไหนนะ ห้ามเปลี่ยนช่องด้วย เพราะว่าเราจะมา Exclusive กันค่ะ กับสี่หนุ่มนักแสดงจากวัยเป้งนักเลงขาสั้นนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณอภิชาติมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตฝากกันด้วยสำหรับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะสาขาโรบินสัน
นะคะอย่าดันก็มานิดนึงนะคะ ให้เพื่อนนะคะได้รับโปสเตอร์ก่อนนะคะ
สาขาใหม่ของพวกเรานะคะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โรบินสัน101นะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็ได้เปิดใหม่ด้วย
ได้โดยไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ และที่สำคัญซื้อตั๋วผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะ